กลับมาสู่ช่วงที่สองนะครับรีวิว จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ยามาฮ่านะครับ ใช้งานจริง หลังจากที่ใช้งานจริงมาทั้งหมด เป็นเวลา หนึ่งปีเต็มกับอีกเก้าเดือนนะครับก็ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเดือนนะครับตอนนี้ประมาณ มาอยู่ที่รถแล้วนะฮะตอนนี้ครับ คือรถคันนี้นะครับ ก็ใช้มาทั้งหมด ใช้งานจริงมา หนึ่งปีกับอีกเก้าเดือนก็เป็นเวลาน่าจะประมาณยี่สิบเกือบเอ่อ เข้าสู่ปีที่สองนะครับเกือบยี่สิบสี่เดือนประมาณยี่สิบเอ็ดเดือนยี่สิบเดือนได้นะวันนี้วันที่เก้านะครับก็ซื้อรถคันนี้ก็ รถคันนี้ก็เป็นรถคันแรกที่ซื้อมานะครับแล้วก็เอ่อใช้จริง แต่เอ่อสไตล์การเล่นรถของของผมนี่ก็คือจะไม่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 เขาเรียกว่า ไม่ดัดแปลงรถเพราะว่าคิดว่าสิ่งที่บริษัทยามาฮ่าคิดค้นมาเนี่ยออกจากโรงงานมาเนี่ยพอจะออกจากโรงงานออก เขาต้องคำนวณมาดีแล้วคือไม่อยากเปลี่ยนแปลงมาก คือ เป็นสไตล์ก็เรียกว่าเล่นเล่นมอเตอร์ไซค์หรือว่าเล่นรถนี่ต้องเล่นสไตล์แบบเอ่อ ตามตามตามโรงงานเลยนะ เอ่อฉะนั้นเอ่อมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ เอ่อใช้มา หนึ่งปี ก็ หนึ่งปีกับอีก เก้าเดือนนะครับ ทุกทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับก็เป็นเอ่อ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการดัดแปลงนะครับ เอ่อเนื่องจากที่ซื้อมอเตอร์ไซค์คันนี้เนื่องจากว่าไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อนแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ขี่มอเตอร์ไซค์ เหตุผลที่ซื้อเพราะว่าหนึ่งราคาถูกสองเอ่อคิดว่าขับขี่ง่ายเนื่องจากว่าเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ สามเนื่องจากว่าเอ่อ ซีซีมันร้อยร้อยยี่สิบห้าซีซีไหนๆเราเล่นทั้งทีแล้วเราก็เล่นซีซีสูงๆไปเลยนะครับต่อไปในอนาคตอาจจะอัพซีซีขึ้นไปนะ เออตอนตอนแรกบอกว่าจะเล่นประมาณ N-Max ใช่ไหมฮะ N-Max นี่ก็เนื่องจากว่า เอ่อที่นี่ก็มีมีมีมอเตอร์ไซค์อย่างเอ่อ Aerox ตอนหลังตอนหลังก็ Aerox ออกมาหลังจากที่เอ่อตัวนี้ออกมาซื้อตัวนี้มาแล้ว ไม่กี่เดือนก็มี Aerox ออกมานะฮะ Aerox เอ่อ ก็ก็ซื้อมาตอนนั้นยังไม่มีใบขับขี่ก็ใช้คันนี้ไปสอบใบขับขี่ด้วย แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า อ่าตัวนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาครั้งแรกที่ซื้อมาได้เดือนที่สองก็เกิดอุบัติเหตุ คือเราไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์เราก็ยังเกิด จังหวะแซงรถก็ไปพลิกพลิกล้มนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะรถรถคันนี้ดูแลดีมากล้มล้มล้มมาก็ได้แผลมาตามตามอายุการใช้งานของมันอันนี้ก็แผลเดิมๆ เออตอนแรกก็คิดจะเปลี่ยน ล้มล้มแรกๆวันล้มปุ๊บเนี่ยก็คิดจะเปลี่ยนนะฮะคิดจะเปลี่ยนก็มีแผลมาตามตามตามที่มันมี คือคือไม่เยอะล้มไม่แรงคือล้มไม่แรงก็มีแผล เออก็คิดจะเปลี่ยนก็ทำงวนไปเออดีไม่เปลี่ยนเพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนก็มันก็มีการล้มอีกครั้งหนึ่งล้มแล้วล้มสองครั้งแต่ล้มเบาๆนะ เสร็จแล้วก็เออไม่เคยซ่อมเลยที่สำคัญ หนึ่งหนึ่งปีกับอีกเก้าเดือนก็ไม่เคยซ่อมประมาณยี่สิบเดือนเนี่ยไม่เคยซ่อมเลยไม่เคย ต้องซ่อมอะไรเลยดูแลรักษาง่ายมาก เอ่อ ที่สำคัญมันก็ชอบตรงนี้นะตรงตรงระบบไอ้ตรงเนี้ยถ้าไม่เอาไอ้ไอ้นี่ขึ้นเนี่ยก็จะสตาร์ทไม่ติด ถ้าไม่เอาไอ้ไอ้ขาตั้งขึ้น ฉะนั้นสตาร์ทไม่ติด แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปสอบไปทำเรื่องขอสอบใบขับขี่ก็ใช้เวลาอีกสามเดือน ก็สอบตก <laughs> สอบตกมาตลอดจนกระทั่งไปสอบรอบสองต้องไปลงทะเบียนใหม่อีกหนึ่งปีต่อมาก็คือ เอ่อ ก็คืออีกเอ่ออีกหลายเดือนต่อมาก็คือได้ฝ่ายจะได้ใบขับขี่นี่ก็คือขึ้นคอเหมือนกันเพราะว่าเอ่อ ต้องไปสอบคือสอบข้อเขียนไม่คือไม่ยากแต่สอบ ปฏิบัติยากว่าเราต้องซิกแซกแล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจไปเรียนที่ยามาฮ่า Y Y อะไรนะ วาย อาร์ เอ ของยามาฮ่านะก็ไปเรียนยามาฮ่า Academy ก็ดีเหมือนกันการเรียนที่ยามาฮ่าเราเราได้รู้วิธีการดูเอ่อ อย่างน้อยก็การตั้งขาตั้งกล้องเนี่ยตั้งตั้งรถเนี่ย รู้ได้รู้วิธีการตั้งรถว่าเออจะตั้งรถยังไงอะไรเงี้ยดูแลรถยังไงถนอมจะก่อนจะสตาร์ทรถเราจะต้องดูไงตอนนี้ไมล์ยังน้อยอยู่เลย เอ่อไมล์ยังไม่เยอะเห็นไหมฮะตัวไมล์ ไมล์เพิ่งหนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบเก้านะฮะกำลังจะขึ้นสองร้อยเก้าสิบเก้าวันนี้นะฮะวันนี้วันที่เก้า เอ่อซื้อหวยได้นะครับ น้ำมันก็อัตราการเปลืองน้ำมันไม่ไม่เปลืองตอนแรกมาใหม่ๆก็ใส่เก้าห้า ต่อมาก็ลดไปเก้าหนึ่งตอนนี้ไม่เลิกใช้เก้าหนึ่งเด็ดขาดมาใช้ อี ยี่สิบ นี่เห็นพวกบอกว่าใช้ อี แปดห้า ได้ยังไม่เคยลองใช้ อี แปดห้า ดูนะเออ คือในสเปคมันไม่ได้บอกว่าใช้เอ่อ อี เก้าห้า ได้มันบอกว่าใช้ได้เฉพาะเอ่อ E อี ยี่สิบ ก็เลยยังไม่กล้าเสี่ยงว่าแต่มีคนเขาบอกว่าสเปคมันเครื่องมันตัวเดียวกับ เอ่อฟีโน่นะนี่ นี่ยังไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกันนะเพราะว่าเกิดมีอะไรขึ้นมาแล้วก็ซวยใช่ไหม เออแต่คนที่ลองเออมันมีคือตอนนี้ จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มันออกมาทั้งหมดสามเวอร์ชันแล้วนะเออนี่ซื้อนี่ซื้อเมื่อปีที่เอ่อ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเมื่อวันที่ห้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันแรก ที่ออกมาในปีสิบห้าเอ่ออายุของของตัวนี้ก็คือเอ่อ มันเอ่อ กุญแจนี่ก็จะให้สองดอกนะครับ กุญแจก็จะให้สองดอก เราเราควรจะต้อง แล้วกุญแจนี่ปั๊มไม่ได้นะ ไปปั๊มไม่ได้ ถ้าจะเสีย ถ้าหายก็ต้อง ทำใหม่เลย แพงมาก นะ อันนี้ก็ งั้นเอ่อ อันนี้อายุอายุของมันก็คือเนี่ยเอ่อเนี่ยฮะ วันเดือนปีที่ผลิตเอ่อเนี่ยเราก็ดูวันที่สี่เดือนเก้า ปีห้าแปด ก็วันที่สี่เดือนเก้าปีห้าแปดนี่นี่มันหกศูนย์ใช่ไหม เอ่อห้าเก้าหกศูนย์ก็เท่ากับรถคันนี้สองปี ออกจากโรงงานมาแล้วสองปี แต่ว่าอายุการใช้งานจริงเนี่ย ที่ผมซื้อมานี่ก็คือซื้อมกรา เอ่อ รถสองปีก็สภาพนี้เดิมเดิมๆนะคืออันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย ก็จอดไว้เพราะว่าเนื่องจากว่าที่จอดนี้เป็นที่จอดสาธารณะไม่มีการดูแลรักษา เอ่อคือถ้าเราทำรถสวยงามก็อาจจะเป็นสิ่งล่อตาล่อใจให้คนขโมย แต่ว่าเนื่องจากว่า ยามาฮ่านี่ตอนที่ซื้อนี่คนขายนี่ที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่กลุ่ม target ที่เอ่อ เอ่อคนจะขโมยอ่า คนจะขโมยนอกจากว่าจะเป็น Honda แต่จริงๆแล้ว รถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่ายี่ห้อไหนจะจอดสุ่มสี่สุ่มห้าก็หายได้นะฮะแต่แต่ว่าคันนี้ก็ ไปจอดหลายๆที่ก็ไม่ค่อยเป็นที่สนใจเพราะหนึ่ง ทำให้รถมันไม่ดูมันไม่ดูเด่นนะ ก็ดูแลรักษาง่ายบางวันบางนานๆก็จะเช็ดทีนะ เอออาจจะโหดไปหน่อยนะ คืออาจจะโหดไปหน่อยเล่นรถนี่โหดไปหน่อย คือเอ่อ ในหนึ่งปีที่ผ่านมาคิดว่าจะทำอะไรตอนแรก คิดว่าตอนนี้อาจจะนะกำลังจะคิดว่ามันเรื่องจากเบาะนี่มันมีปัญหา ไปไปเอาไว้นั่นใส่แล้วก็ตรงนี้ก็เริ่มมีเริ่มหักแล้ว อ่า ต้องซื้อตัวนี้เปลี่ยนแล้วก็ต้องเปลี่ยนทำเบาะใหม่ นะฮะแล้วก็ ต้องทำยางใหม่ เปลี่ยนยางใหม่ยางนี่ใช้ขึ้นปีสองนะอาจจะต้องเปลี่ยนยางใหม่ อืม ระบบเบรกดีมากยอมรับระบบเบรกเบรกนึบมากยอมรับเบรกเบรกใช้ได้เลย โช้คเชิกไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ อืม เอ่อเราคือเล่นรถมอเตอร์ไซค์สภาพเดิมๆดีกว่านะฮะเวลาเวลาเลือกซื้อมอเตอร์ไซค์เลือกซื้อสภาพเดิมๆไว้ก่อน เออรถไม่ช้ำรถไม่มีปัญหานะเออเราดู อืม ดูประวัตินะฮะ ก็คันนี้ก็สุดยอดนะฮะคันนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาสองปี ยอมรับว่าดูแลรักษาง่ายนะมอเตอร์ไซค์นี่ เอ่อตอนจะซื้อก็ไปเดินยืนเฝ้าไอ้ตรงฮอนด้าเนี่ยเขามีร้านซ่อมอ่ะ ก็ไปยืนดูโหเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวซ่อมแต่คันนี้สองปี อันนี้อันนี้จากจากการใช้ส่วนตัวนะฮะอันนี้เป็นฝ่าเอ่อ เอ่อ เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะฮะคือผมบอกว่าคันนี้ดูแลง่ายมากแล้วก็ใช้งานง่ายมาก เออ สตาร์ทก็สตาร์ทก็ชึ่งสตาร์ทก็ชึ่งนะเออมันบอกว่าร้อยสี่สิบนะแต่คือ กฎหมายมันให้เก้าสิบ เก้าสิบก็เต็มที่นะ ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ บางคนก็จะทำได้นะ เออ เอออันนี้อันนี้ก็ใช้น้อยมากนะน้อยมาก งั้นนี่ไว้เดี๋ยว เอ่อ สำหรับคนที่ตัดสินใจจะเล่น จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าซีรีส์สามนี่ เออจะปรับราคาอีก สามพัน เป็น สี่หมื่นหกพัน นะ เดิมซื้อคันนี้ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสามพัน บวกค่าทะเบียน อ่า หนึ่งพัน ใช่ไหม บวกค่าประกันก็ประมาณ สองพัน ก็เป็น สี่หมื่นหกพัน รู้สึกจะ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย อะไรสักอย่างเนี่ย เอ่อ เอ่อ ถ้าละรถ ถ้า เอ่อ ซีรีส์สาม น่าจะ สี่หมื่นหกพัน บวกอีก สามพันห้าร้อย น่าจะ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะ ในราคาเงินสดนะฮะ อันนี้ก็ทำงาน สาม เดือนก็ซื้อได้นะครับ ก็ ก็แนะนำนะครับ สำหรับคนที่อยากจะเล่นมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ เอ่อ อันนี้ก็รีวิวจากการใช้งานจริง เอ่อ คือใช้ดีก็บอกต่อนะครับ เอ่อ ไม่เคยมีเกเรเลย แล้วก็บางคนมาอ่านรีวิว อ่า ตามเฟซที่ เอ่อ บางคนบอกเฮ้ยเสียเสียดูเสีย เอ่อ อันนี้ยืนยันเลยว่าสองปี จะสองปีแล้วไม่เสียเลยนะฮะ สตาร์ทชึ่ง สตาร์ทชึ่งเลยนะฮะ อืม เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูนะ แต่ก่อน ก่อนเรา เราจะสตาร์ทเนี่ย เราจะต้องหนึ่ง เราจะต้องไปเอาไอ้ที่ ไอ้ที่ตรงนี้ขึ้น ใช่ไหมฮะ ไอ้ตรงนี้ขึ้นก่อน แล้วเราก็ต้องกดตรงนี้ปึ๊บ แล้วเราก็สตาร์ท เห็นไหม ชึ่งเลย สตาร์ททันทีเลย ครับ แต่พอเราขาลง เราขาลง เราขาลง รถหยุดเลย เห็นไหม ชอบตรงนี้มากเลยนะ เออ ซึ่ง มอไซค์รุ่นเก่าๆไม่ทำไว้นะ ไอ้ชอบตรงขาตั้งนะ เพราะส่วนใหญ่คนบางคนขี่แล้วจะลืมมันยก มอไซค์ออโต้นี่ทำไว้ดีมากครับ ออกแบบที่ดีมากนะฮะ ดังนั้นระบบไฟนี่อย่าไปยุ่งมันนะ อย่าไปยุ่งมัน นะฮะ เอาละครับ ขอบ ก็ เดี๋ยวขอบคุณที่เข้ามา มา มาดูมาชมกันนะครับ เอ่อ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ออกจากโรงงานนะ เดิมๆนะฮะ ก็ คิดว่าคงไม่ทำอะไร คง เอ่อ คงบูรณะ ถ้าทำก็คือทำให้มันเป็นสีเดิมๆนะ แล้วก็รถคันนี้ก็ เอ่อ ผ่านร้อนผ่านหนาว มีใบขับขี่เพราะมอเตอร์ไซค์คันนี้นะฮะ แล้วก็ ดูแลรักษาง่ายที่สำคัญดูแลรักษาง่ายเออ ชอบตรงนี้แล้วก็ประหยัดน้ำมัน ผมเอ่อเติม อี ยี่สิบ นี่ยอมรับว่า สุดเติม อี ยี่สิบ นี่ก็วิ่งแล้วฉลุดแล้วฉลุยนะผมใช้ของเชลนะ เออลองใช้ของคาเทคลองใช้ของเอ่อ เอสโซ บางจากมาแล้วนะเออ เอ่อปตทมาแล้ว ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะแล้วแต่คนแต่จริงๆว่าผมใช้เชลนะรู้สึกว่าวิ่งดีลื่นดี อันนี้ไม่รู้นะเป็นความชอบส่วนตัว อะครับไว้พบกันใหม่ครับเออ เดี๋ยวมีอะไรจะมาคุยต่อนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยว จะต้องขี่ไปหาอะไรสักหน่อย